สวัสดีครับท่านผู้ชม อันนี้คือ ลูกลอยหม้อน้ำชักโครกนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนลูกลอยหม้อน้ำชักโครกกัน นี่ครับ หน้าตาเหมือนของท่านผู้ชมที่บ้านไหมครับ นี่ครับ อันนี้เป็นห้องน้ำเก่านะครับ ที่เขาไม่ได้ใช้งานมานานแล้ว วันนี้เราก็จะมา ทำการซ่อมแซมแก้ไขให้มันใช้งานได้ เพราะเก็บไว้นานครับ ห้องน้ำไม่ได้ใช้นานแล้ว นี่ครับ อันนี้ลูกลอยนี้ไม่มีอยู่แล้วนะครับ ไม่มีมานานแล้ว เราเลยจะเอาตัวนี้มาใส่เข้าไปนี่ง่ายๆครับ ง่ายนิดเดียวสำหรับการเปลี่ยนลูกลอยแทงน้ำ นี่หมุนนี้ออกเลยครับ หมุนนี้ออกไปเลย
เอาถุงมือใครมาใส่
ถุงมือตะสิทธิ์ เอาเข้าไปเลย ง่ายๆครับสำหรับการใส่ลูกลอยหม้อน้ำชักโครกวันนี้ อันนี้เป็น หม้อน้ำในตัวนะครับ
แจ๊คลั่นพุ่ง
นั่นเลยครับ แล้วก็ใส่น็อตตัวล่าง แล้วก็ใส่สายน้ำดีเข้าไป เวลาใส่ก็พยายามอย่าให้มันปีนเกลียวนะครับ ถ้าเกลียวเสียแล้วมันจะเสียของ ต้องซื้อใหม่เลยนะครับ
ถอดลูกลอยก่อนได้ป่ะพี่ อันนี้มันหมุนได้ทั้งตัวป่ะ
อะไร
ถอดลูกลอยก่อนได้ป่ะ
ได้
น่าจะหมุนง่ายข้างล่างหมุนยากโคตร
มันจะไม่ได้นะมันจะนี่จะชนตรงนี้ใช่ป่ะ นั่นยัง
งั้นพอตัว
อันนี้ใส่ป่ะ สักหน่อย เราต้องเอาหลังจากที่เราเอามือหมุนเสร็จแล้วเราก็เอาครีมหมุนสักหน่อยนะครับท่านผู้ชม เพื่อการันตีว่ามันจะไม่รั่ว พอใส่เสร็จแล้วก็ใส่สายน้ำดีเข้าไปครับ สายที่มาจากก๊อกนี่ครับ ใส่เข้าไปเลย มันจะมีตัวให้หมุนใส่อยู่ครับ ใช้ได้ หมุนขึ้นเลย นี่เปิดน้ำมาแล้วครับ ง่ายๆครับสำหรับการใส่ ลูกลอยหม้อน้ำชักโครก อยู่ว่าเราจะให้นั่นตัดนะ อยู่ไหม
น่าจะอยู่นะไม่เห็นมันอยู่
โอเค เดี๋ยวลองให้น้ำเต็มดูแล้วลองกดดูนะครับ ง่ายนิดเดียวครับสำหรับการใส่ลูกลอยหม้อน้ำชักโครกครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามด้วยให้กับทีมงานช่างเล็กด้วยนะครับ ช่างเล็กซ่อมได้นะครับ นี่ต้องรอให้น้ำมันเต็มถังก่อนแล้วเราจะลองกดทีเดียวเลยครับ ชักโครกรุ่นเก่ามากครับรุ่นนี้ อันนี้ไม่รู้ใครมาติดให้ลูกค้านะครับทีมงานช่างเล็กไม่ได้มาติดคงติดมาหลายปีแล้วนะครับ น้ำเริ่มเต็มแล้วครับเริ่มเบาลงเบาลงแล้ว โอเคครับ ตัดแล้วครับ ลองกดดูครับ หมุนดีครับหมุนดีหมุนเตี้ยวๆเลย โอเคครับลงเสร็จตัดรับ เก็บของกลับบ้านครับเสร็จแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ